โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการ test เจ็ด skill ลูน่านะครับ อ่ะ อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ test เลย test เลยครับ อ่า ยัง ยังไปเลย ไม่คี โอเค คีย์แล้วนะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่เจ็ดลูน่านะ ว่าจะได้เท่าไหร่ อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็น skill เจ็ดห้าสิบนะครับ ก็คือ skill override ของมิสติกนะครับ เอาเลย test เลยครับ อ่ะ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เอ็ม นะครับ ซึ่งต่างจากที่ผมอัดไปรอบเมื่อกี้เลย อันนี้คือเซิร์ฟ G นะครับ บอกไว้ก่อน ก็ถ้า bug หรือไม่ bug ก็ช่วยพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ